สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีพี่หนุ่ยครับอ่าวันนี้กลับมากับพี่หนุ่ยอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์
ใช่ครับ ครับผม
โหคันนี้ไม่ธรรมดาเพื่อนๆเป็น
ครับผม
D-Max เกรด M
ใช่ครับ ตัวท็อปสุดเลยท็อป
เรียกว่าท็อปของ สองจุดสอง
ใช่ครับท็อปสองของ สองจุดสอง เลยก็คือตัวนี้มันจะเป็นเกรดที่ว่ามีแต่เกียร์ออโต้อ่า
อ่าฮะ
แล้วคันสีขาวมุกด้วยก็คือ
คือท็อปสุดแล้ว
ใช่ครับ
ไม่มีเพดานมากกว่านี้นอกจากจะคุณจะกระโดดเป็น
ใช่
V-Cross ไปเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า อ่ะ
ครับผม
มาดูคันนี้พี่หนุ่ยก็จัดใส่มอนซ่ามาให้เรียบร้อย
ใช่ครับ ครับผม
อ่ะ ของที่ร้านจะขายเป็น KM นะครับ
ใช่ครับ พอดีผมเสนอไปแล้วแหละ แต่พอดีลูกค้าเขาบอกเขาอยากได้เป็นมอนซ่าอืมมันก็เลยก็เลยแบบว่าเออโอเคตามตามตามที่ชอบแล้วกัน
อ่า ไม่เป็นไรเอาตามเอาตามใจ เอาตามใจ อ่ะ ใช่
แล้วก็เป็นแม็กตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็ request มาเลยเอาสี
ครับ
เอาเป็นแม็กเอ่อ ที อี สามเจ็ด นะแต่มาเลือกก่อนขอมาเลือกก่อนจะเอาเทากันหรือดำสรุปก็เป็นสีเทากันใช่ครับหยอดขาวนะครับ
เท่ากัน ครับ อ่าเป็นเท่ากัน สวยสวย
อันนี้เลเซอร์ขาว
ทุกวันนี้จบอยู่แค่ไม่เท่ากันก็ดำละ
ใช่ครับทำน้ำตาลไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช่ไหม
<laughs> สวย ใช่พี่น้ำตาลก็เงียบๆเบาๆลงไป
อืมก็
แล้วก็เป็นยางเลนโซ่
ใช่ครับ
นะครับ คันนี้ใส่โช้คด้วยนะครับ เป็นโมโน
ใช่
สองจุดศูนย์ อ่ะ พี่หนุ่ยถือก่อนเดี๋ยวผมไปหมุนให้ดู
อ่าโอเค ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นโช้คหน้า monotube เป็นหลังอ่าใส่อ่าตัว sub tank นะครับ ตัว piggyback sub tank นะครับ เดี๋ยวให้ดูโช้คกันก่อนนะครับ เห็นกันแล้วนะฮะตัวนี้จะเป็นโช้ค monotube หน้า monotube นะฮะใส่ strut ปรับเกลียวอ่าหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วครับ อันนี้ครับผม
ก็เรียกว่าเป็นโช้คที่สามารถเลื่อนขึ้นลงในตัวได้เลยนะครับ
ใช่
ส่วนด้านหลังคันนี้จบเป็น Piggyback Sub Tank
ใช่
ปรับแปดไปเลยก็คือท็อปขึ้นมาอีกนะครับ
ใช่ครับ ใช่เพราะลูกค้าเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะคือมันเป็นโปรที่ผมแถมให้นะฮะจะเป็นโปรโมชั่นคือเป็น
ครับ
monotube เอา แต่ลูกค้าเขาบอกว่าเขาอยากอัปเกรดโช้คหลังใส่
อ่าฮะ อ่า
sub tank ก็มาเพิ่มส่วนต่างเอาตรงนี้นะครับ
ใช่ได้หมดเลย เพราะว่ารถนะครับ
ใช่ครับ
บางทีกระบะมันต้องมีการขนของอะไรเนาะ
ใช่
โช้คที่ปรับระดับได้นะครับ ก็คือเป็นปรับค่ายุบตัวคือรับน้ำหนักได้ดีขึ้นวันหนึ่งเราขนเนี่ยก็ไม่มีผลละ
อืม พอลูกพอลูกค้าทำรับเหมาด้วย
อ๋อ โอเคเขาต้องใช้สำคัญ
เขาเลยบอกว่า ขนประมาณสองร้อยถึงสามร้อยโลอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบแนะนำเอาขนาดนี้ดีกว่า เพราะตอนแรกลูกค้าจะเอาห้านิ้วเลย
อ๋อ โอ้โห คือมันหล่อจริงไม่เถียงแต่การใช้งานก็ต้องดูนิดนึงว่าเราใช้แบบไหน
<laughs> อืมใช่ใช่
ถ้าขับหล่ออย่างเดียวก็ได้นะครับ
ใช่ อืมใช่ครับ ก็เลยแบบเป็นทรงนี้ไปเรียบร้อยนะครับ
อ่ะ ประมาณนี้หล่อเลยล้อยางจัดทรงนะครับ
ครับผม
คันนี้เป็นยังไงพี่หนุ่ยกับโปรตัว M
ก็ตัว M ตัวนี้นะฮะ คือผมทำโปรอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสน
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนสามารถออกรถได้
กับเกรด M สองจุดสอง
ใช่ครับ
พร้อมของแต่งแบบนี้ไหม
พร้อมต่างยกเว้นฝานะเพราะฝาลูกค้าเขาซื้อมาเอง
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าฮะช่วงล่างอะไรเงี้ยคือแม็กยาง แล้วก็จัดทรงแล้วก็โหลด
ครับ โหลด
ได้
อ่า ประมาณนี้ส่วนโช้คก็ add on กันไป
โช้คก็คืออย่างผมบอกผมให้ตัว monotube ใช่ครับสองจุดศูนย์
เป็นโมโน สองจุดศูนย์หน้าหลัง
หน้าหลังใช่ครับ
แต่ถ้าอยากเพิ่มแบบนี้ก็
แบบนี้ต้องมาเพิ่มมาเพิ่มส่วนต่างเอาที่ร้านหน้าร้านได้เลยครับ
ว่ากัน โอเค ประมาณนี้ใครที่สนใจนะครับ
โอเค
พี่หนุ่ยอิซูซุเมโทรชัยพฤกษ์จบได้ทุกรุ่น
ยังไง
พี่หนุ่ยนี่มีส่งตลอดเลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะมิวจะดีแม็ก
ครับผมตอนนี้ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มมีแล้วฮะก็คือทุกเดือนก็คือต้องมีกระบะกับมิวเนี่ยมีมาครับผม
ทุกตัวเลย ครับ อ่าสลับสลับกันไป
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อพี่หนุ่ยเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
ได้ครับ อ่ สนใจยังไงทักหาผมนะฮะศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด เจ็ด เก้าเนี่ยทักมาได้เลยสนใจรุ่นไหนไม่ว่าจะกระบะหรือ มิว เอ็กซ์ นะฮะหรือ V-Cross ทักมากันได้เลยครับ
โอเค วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ